เก้า
วันนี้มากินอะไรไปดูกันเลย ช่วงลัดเลาะเซาะของกิน ทันเทนมาเลยวันนี้เรามากิน บาร์บีกอน มาดูเมนูกันเลย วันนี้เนี่ยสั่งปลาหมึกทอดกรอบมา แล้วก็เกี๊ยวซ่าค่ะ ไปดูกันเลย น่ากินไหมคะ แล้วสั่งกิมจิขาดไม่ได้เลย นี่ ชุดเต็มเตาค่ะ สั่งมาวันนี้เราไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงของ รอดูกันนะคะ นี่แล้วก็เราสั่งมาเสริมอีกนะคะ จะเป็นสามชั้นแล้วก็ ตับค่ะ นี่ แล้วก็จะบอกว่า ไอติมไข่เค็มอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ย ไปดูน้ำจิ้มกันเลย เราจะใส่กระเทียม ใส่น้ำมะนาว ใส่พริกด้วย เห็นไหมคะ บรรจุภัณฑ์เขาห่อมาอย่างดีมาแล้ว เห็นไหมคะเซต ใหญ่มาก เนี่ย ถ้าสองคนน่ะอิ่มเลยนะคะ จะบอกให้ ไปไปไปย่างกัน ไปย่างกัน มอรันรอด
ออกมาจากมีอะไรวะ
เสียง เนื้อกระทบกับกระทะ เห็นไหม นี่ขนาดยังไม่สุกนะคะ ยังน่ากินขนาดนี้เลย วางเบคอนลงไป อืม วางลงไปให้เต็มกระทะ โอ้โห อืม
ไปส่งมาที่ด้วย
ใส่ลงไป น่ากินไหมคะ นั่นไง ของทานเล่นมาแล้ว ปลาหมึกทอด โอ้ย หิวหรือยัง หิวหรือยัง เขาหิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว เอาเกี๊ยวซ่าของเรามาแล้ว กินของทานเล่นก่อนไหม อืม อ้ำ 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 อืม ระหว่างที่รอนะคะ เอาได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว อืมขอกินกับกิมจิก่อน อร่อย กิมจิอร่อยค่ะ confirm เปรี้ยวหน่อย อร่อยดี อืม อืม มาอีกชิ้นละ เบคอน อ้าว จิ้มหน่อย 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 อืม เนี่ย กินเลยแค่นี้แหละ จะหมดจริงๆแหละ จะไม่ละ ชอบอย่าลืมกดนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย